ลิซ่าปล่อยวิดีโอทีเซอร์วันนี้ เซ็กซี่เยี่ยวแตกมากแถมถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วย โปรโมทเมืองไทยสุดๆ เกาก็เกาเถอะ ฉันเป็นคนไทย ฉันถ่ายทำที่ไทยรอบนี้ใช้ของไทยเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ ลิซ่าเอาธีมไทยเข้าสู่สากลอย่างแท้จริง ทั้งตัวศิลปินทั้งแดนเซอร์ทั้งนักแสดง แถมโลเคชั่นที่ไทย ถ่ายที่เยาวราชแบบ 3 วันติดแบบไม่มีใครรู้เลย ลิซ่าทำถึงมาก ลิซ่าทำถึงได้ไงนี่มันเยาวราช เป็นพื้นที่คนเยอะแต่ลิซ่าทำได้ และไม่หลุดเลยลิซ่าถ่ายเวลาไหนถ่ายตอนไหน ไม่มีใครรู้นอกจากคนในพื้นที่แถมปกปิดเยี่ยมมาก ภาพไม่หลุดเลยดูวิดีโอทีเซอร์วันนี้แบบอึ้งมาก อึ้งถ่ายที่ไทย อึ้งถ่ายที่เยาวราช อึ้งแดนเซอร์เป็นคนไทย อึ้งนักแสดงที่มีรอยสักเป็นคนไทย มันแบบอึ้งอึ้งแล้วก็อึ้งไปหมด แทบรอไม่ไหวแล้ววันที่ 28 นี้และเวลาไทย 7 โมงเช้าเตรียมตัวกันรอเลย ร็อกสตาร์ตัวจริงทั้งเสื้อทั้งฟันเป็นสตาร์ไปหมด แถมลิลลี่ยังโปรโมทร็อกสตาร์ที่ไทม์สแควร์อีกลิซ่าเล่นใหญ่แล้วลิลลี่เล่นใหญ่กว่าอีก
Hey, baby, I'm a rock star.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ